สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้นางก้อยได้ปลาค่อใหญ่จ้า ปลาค่อใหญ่สิเอามาเฮ็ดน้ำยาเบ้ยเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นจ้าพี่น้องไปต้มก็คือสิเป็นตาแซ่บแต่ว่าก็ได้หลายตัวอยู่จ้าปลาค่อบ่ได้อัดคลิปหลายมื้อไปหาปลา ปลาค่อใหญ่สองตัวต้มพร้อมเฮ็ดน้ำยาขนมจีนพร้อมเด้อพี่น้อง มาบ้านก็ไปสูบสระได้ปลาสองตัว ไปจ้าพี่น้อง ไปต้มปลาค่อใหญ่ไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นกิน ตัวนี้เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นก็น่าสิพอแล้วเนาะจ้ะ <laughs> ป๊าดเบิ่งเบิ่งท้องปลาค่อจ้ะพี่น้องว้าอุ้ยมันกระดอกกระเดี้ยวันนี้นางก้อยก็สิเอาไปทำการแสดงแล้ว เอาไปใส่หม้อทำน้ำยาขนมจีนจ้า บักหอยก็ได้เด้อพี่น้อง บักหอยจุ๊บเอาไปออม ออมบ่พี่น้อง ต้มกินตำบักหุ่งเผ็ดๆก็แซ่บคือกันเด้อเนี่ย